ซออินกุกลุ้นคัมแบ็กผลงานแสดงพิจารณารับบทนำในซีรีส์แนวย้อนยุคแอคชั่นเรื่องใหม่ ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอนานค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถซออินกุก หลังผลงานเรื่องล่าสุดเพิ่งลาจอไปได้ไม่นาน ล่าสุดก็มีลุ้นคัมแบ็กผลงานการแสดงให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอีกแล้ว เมื่อมีการรายงานว่าเขาได้รับข้อเสนอให้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Handwritten ด้าน Story J Company ต้นสังกัดของซออินกุกได้ออกมายืนยันผ่านสื่อว่าซออินกุกได้รับข้อเสนอให้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Handwritten และขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา Handwritten เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคแอคชั่นที่อ้างอิงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกัน บอกเล่าเรื่องราวโดยมีฉากหลังอยู่ในช่วงราชวงศ์โชซอน เกี่ยวกับควอนซูยองชายหนุ่มผู้สูญเสียความทรงจำและคิดว่าตนเองได้จากโลกใบนี้ไปเสียแล้วแต่แล้วเมื่อเขาได้กลับมาอีกครั้ง เขาก็ต้องตกอยู่ในวังวนของอำนาจมากมาย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาตัวตนที่แท้จริงของเขาให้ได้ ซึ่งตัวละครดังกล่าวเป็นบทบาทที่ซออินกุกกำลังพิจารณารับบทนำอยู่ ซออินกุกเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ได้รับความรักจากแฟนๆมากมาย ซึ่งที่ผ่านมาเขาพัฒนาความสามารถทางด้านการแสดงอยู่เสมอ ผ่านซีรีส์และภาพยนตร์หลากหลาย งานนี้แฟนๆรอติดตามผลงานชิ้นใหม่ของเจ้าตัวได้เลยค่ะ